สวัสดีค่ะท่านพี่น้องชาวไทยในสวีเดนและลัตเวียทุกท่านนะคะก็มาพบกับพวกเรานะคะในรายการคุยข่าวชาวกงสุลนะคะเป็นคลิปที่สามนะคะจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงสต็อกโฮล์มนะคะวันนี้นะคะถากับพี่ออนนะคะจะมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวของท่านผู้โดยสารที่จะเดินทางกลับประเทศไทยโดยเที่ยวบินพิเศษที่ทางสถานทูตร่วมกับการบินไทยจัดขึ้นในวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไฟล์ที่ ที จี เก้าหกหนึ่ง นะคะว่าจะต้องมีการเตรียมตัวมีเอกสารอะไรบ้างค่ะ
ค่ะเอกสารที่ท่านผู้โดยสารจะต้องเตรียมในวันที่จะเดินทางวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะก็จะมีหนังสือรับรองการเดินทางกลับประเทศไทยที่ทางสถานทูตได้ออกเอกสารให้ท่านและส่งให้ท่านทางอีเมลเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะ ค่ะแล้วก็เอกสารอันที่สองก็คือเป็นตแปดนะคะที่สถานทูตได้ส่งแบบฟอร์มให้ท่านไปกรอกล่วงหน้านะคะ ค่ะส่วนที่สามนะคะก็คือเอกสาร Fit to Fly ท่านสามารถที่จะไปจองตรวจ Fit to Fly วันที่ ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะหรือว่าอย่างช้าที่สุดวันที่ ยี่สิบห้า ตอนเช้าก่อนที่ท่านจะไปเช็คอินนะคะส่วนอันที่สี่นะคะที่สำคัญก็คือพาสปอร์ตไทยที่ยังมีอายุอยู่ค่ะ
ในส่วนของ Fit to Fly ก็ขออนุญาตย้ำกับทางท่านผู้โดยสารทุกท่านอีกครั้งนะคะว่าเป็นเอกสาร Fit to Fly หมายถึงว่าท่านมีสุขภาพแข็งแรงที่จะเดินทางโดยเครื่องบินกลับประเทศไทยได้แล้วก็การตรวจ Fit to Fly เนี่ยไม่ใช่การตรวจโควิดไม่ใช่การตรวจแอนติบอดีนะคะก็ทางสถานทูตก็ได้รับความกรุณาจากท่านผู้โดยสารที่เดินทางกลับในสองเที่ยวบินที่แล้วนะคะแจ้งเราว่ามีที่ไหนในเมืองไหนในสวีเดนที่ตรวจบ้างนะคะก็สถานทูตได้ขึ้นไว้ตามลิงก์นี้แล้วเผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะทางสถานทูตก็ได้รับแจ้งจากการบินไทยนะคะว่าทางการบินไทยจะส่งตั๋วให้กับผู้โดยสารทางอีเมลของท่านในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะคะซึ่งหากท่านใดที่ไม่ได้รับตั๋วก็ไม่ต้องเป็นกังวลใดๆนะคะท่านสามารถนำหลักฐานการจ่ายเงินนะคะพร้อมกับหนังสือรับรองการเดินทางที่ได้รับจากสถานทูตนะคะและพาสปอร์ตไทยของท่านไปทำการเช็คอินได้ในวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ออนงั้นนี่ก็จะเป็นเอกสารทั้งหมดที่ท่านผู้โดยสารทุกท่านจะต้องนำไปในวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะถาขออนุญาตทวนแบบรวดเร็วอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าจะต้องมี
ค่ะ
หนังสือรับรองจากทางสถานทูตที่มีตราครุฑซึ่งขอให้ท่านลงนามไปด้วยนะคะแล้วก็มีเอกสารตอแปดซึ่งขอรบกวนให้ท่านกรอกไปนะคะแล้วก็มีหนังสือเดินทางไทยของท่านผู้โดยสารนะคะ มีอะไรนะคะพี่ออนมี Fit to Fly นะคะเป็นเอกสารที่สำคัญมากมี Fit to Fly แล้วก็อันนี้อย่าลืมนะคะ ทุกท่านช่วยกรุณานำหน้ากากอนามัยติดตัวไปด้วยนะคะงั้นนี่ก็คือจะเป็นสิ่งเอกสารหมดที่ท่านจะต้องใช้ในการเดินทางกลับประเทศไทยในวันพุธนะคะ ก็ทางสถานทูตนะคะ เหมือนเดิมก็คือพวกเราก็จะมีทีมไปช่วยอำนวยความสะดวกในการตรวจเอกสาร ฉบับต่างๆนี้ให้ทุกท่านนะคะ ก็เราจะไปถึงตอน สิบ โมงที่อาคารผู้โดยสารขาออก Terminal ห้านะคะ ที่สนามบินอารันดานะคะ เวลา สิบ โมงก็ยังไงก็พวกเราก็รอพบท่านผู้โดยสารทุกท่านนะคะ รักษาสุขภาพแล้วก็เจอกันในวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ